สวัสดีครับทุกคนค่ำคืนนี้เรามาชมบรรยากาศการจราจร ถนนมิตรภาพกม0นะครับ หน้าค่าย อดิศรโรงพยาบาล อดิศรนะครับมาชมบรรยากาศการจราจร เวลาประมาณ1 ทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้ ปริมาณรถทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาล่องนะครับ ค่อนข้าง นะครับ เยอะนะครับแต่ไม่ถึงขั้นหนาแน่นนะครับ การจราจร เคลื่อนตัวได้สะดวกนะครับ ชมบรรยากาศกันเลยนะครับทุกคน ตรงนี้คือ ป้ายโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ ป้ายสีขาวๆข้างหน้านะครับตรงแสงไฟคือ ป้ายกม0ถนนมิตรภาพนะครับ ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือครับก็คือ ฝั่งขาล่องนะครับไป สู่ภาคอีสานนะครับอีสานเหนือและอีสานใต้นะครับ นี่คือฝั่ง ขึ้น จราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับ จะไม่พากนะครับให้ชม บรรยากาศ สัก นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน การจราจรค่อนข้าง รถค่อนข้างเยอะนะครับไม่ถึงกับขั้นหนาแน่นนะครับการเคลื่อนตัวได้สะดวกนะครับ สำหรับวันนี้ขอรายงานสภาพการจราจรหน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศร ถนนมิตรภาพกม1นะครับกม0นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ